ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพานสัตวันอีกครั้งครับวันนี้ขอแนะนำโรงแรมนิดนึงนะ โรงแรมในจังหวัดศรีสะเกษที่ผมมาพักนี่ครับก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะราคาไม่แพงครับ 400-500 บาทนะสำหรับโรงแรมบุญศิริบูติกโฮเทลนี่ครับ อยู่ที่ถนนวิจิตรนครนะครับตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าผมพักที่ไหนนะมาศรีสะเกษนะครับที่นี่แหละครับ โรงแรมบุญศิริบูติกโฮเทลครับมีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ เดินเข้ามาก็โทนเขาน่าจะสีชมพูนะสำหรับที่นี่ ก็มาพัก ครั้งที่2แล้วครับวันนี้ก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วย นี่ลานจอดรถอยู่ด้านในนะ ด้านในสวยงามครับล็อบบี้แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะสำหรับโรงแรมบุญศิริบูติกโฮเทลที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน เขาให้เช็คอินได้ 13 นาฬิกานะครับ 13 นาฬิกาแล้วก็เช็คเอาท์ 12 นาฬิกาถ้าจะพักคืนเดียว ถ้าพักหลายคืนก็ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยครับนี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอินก่อนนะมองไปรอบๆครับ ล็อบบี้สวยงาม แล้วก็เจ้าหน้าที่บริการดีมากครับที่นี่ ผมมาเป็นครั้งที่2แล้วนะ สำหรับโรงแรมนี้ ก็ไม่ใช่ว่า โรงแรมอื่นไม่ดีนะครับก็ดีทุกโรงแรมครับแต่ผมสะดวกในเนื่องจากว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟนะเดินทางด้วยรถไฟแล้วก็ คุ้นเคยดีก็เลยมาพักที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับนี่ ภายในบริเวณโรงแรมเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่ห้องพักเราก่อน ห้อง217นะได้กุญแจมาแล้วครับกุญแจ Wi-Fi เป็นคีย์การ์ดนะครับ เดินขึ้นมานี่ชั้น2ครับ217อยู่ทางด้านน่าจะทางในเนี่ยทางด้าน ซ้ายมือ เดินไปทางด้านซ้ายมือครับ ต้องเดินเลยไปอีกนิดนึงนะเลยมุมตรงนี้ไปครับ ห้อง217มองกลับไปเนาะ เดี๋ยวเข้าพักไปเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องพักครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างในวันนี้ วันนี้จองเป็นเตียงเดี่ยวนะครับเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่ มองด้านนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งทำงานนะแล้วก็มีโทรศัพท์ให้ ตรงนี้เป็นเสียบคีย์การ์ดนะครับเพื่อให้ไฟติด ก็มีปลั๊กไฟหลายที่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราออกจากห้องก็ ไฟจะไม่ติดนะครับไฟจะดับ มองไปด้านรอบๆเนาะมีทีวีนะครับแขวนผนังให้จอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ น่าจะจัก21 นิ้วหรือเปล่าครับนี่เตียงนอนของเรา มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้มองไปด้านหลังด้านหลังจะเป็นระเบียงนะครับแต่ตอนนี้แดดจัด ผมเข้ามาก็บ่ายโมงพอดีเลยแดดร้อนมาก ตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ ตู้เย็นเป็นตู้เย็นใหญ่นะมีน้ำให้ด้วย2 ขวด เป็นน้ำของบุญสิรินี่แหละเป็นน้ำในเครือเขา นี่ มีน้ำ2 ขวดนะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้ไฟตลอดเวลานะ สามารถเสียบที่ปลั๊กตู้เย็นได้นะไฟไม่ตัดนะครับปลั๊กตู้เย็นผมลองละ มองไปนี่ครับห้องนอนของเราในวันนี้ออกโทนสีฟ้าๆขาวๆแบบนี้ครับสวยงาม ไม่ใช่เป็นโรงแรมที่ใหม่สักเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าไม่ใหม่ครับ นี่ห้องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศนะด้านหลังจะเป็นม่านนะตรงนั้นเป็นม่านที่เป็นระเบียงนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในห้องนิดนึง นี่ห้องน้ำครับก็มีชักโครกมี อ่างล้างหน้ามีกระดาษ ทิชชู่ให้นะครับแล้วก็ แชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำจะเป็น 2 in 1 นะขวดเดียวใช้ทั้งอาบน้ำแล้วก็สระผมได้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ผ้าเช็ดตัวให้2 ผืน นี่ภายในบริเวณห้องน้ำข้างนอกนะครับแดดจัด แดดจัดมากวันนี้ แนะนำโรงแรมเพื่อนๆที่ต้องการจะมาพักนะครับที่ศรีสะเกษราคาไม่ถึง500 บาทผมจองมาไม่ถึง500นะครับวันนี้ ก็มีประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เป็น ประกาศของทางโรงแรมนะครับมองไปด้านนอก มีตู้เสื้อผ้าให้แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อครับ ก็น่าจะมีแค่นั้นแหละครับ นี่มองไปทางด้านระเบียงทางด้านหลังนะ แดดยังร้อนอยู่เดี๋ยวเรายังไม่ออกไปนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ครับสำหรับ500 บาทไม่ถึงด้วยแหละ ในวันนี้นะ นี่มามีผ้าเช็ดตัวให้นะครับมีผ้าขนหนู ห้ามสูบบุหรี่นะครับในโรงแรม สั้นๆครับแนะนำในวันนี้ โรงแรมบุญศิริ บูติกโฮเทล จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ในเมืองศรีสะเกษนี่แหละ ดูรอบๆอีกนิดนึง ให้เพื่อนๆตัดสินใจนะครับ ถ้าอยากมาพักนะสำหรับที่นี่ครับ บุญศิริบูติกโฮเทลนะครับ วันนี้ กับผมสมพาน สัตยอนครับ แนะนำเพื่อนๆที่บอกว่าต้องการให้แนะนำที่พักหน่อยนะครับ ก็เป็น แนวทางก็แล้วกันเนาะให้เพื่อนๆได้ เผื่อมีเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับโรงแรมนี้โอ้ไม้แขวนเสื้อนี่ก็เก่าเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้าครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ โรงแรมในจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆแนะนำนะครับว่าควรจะแนะนำที่พักให้ด้วย เอาที่ผมมาพักนี่แหละครับ วันนี้ก็ต้องขอจากลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันสั้นๆในวันนี้เนาะ โรงแรมบุญศิริโฮเทลครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อนๆที่จะมาพักศรีสะเกษนะ ที่นี่แหละครับก็ ให้เพื่อนๆได้เป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะพบกันใหม่โอกาสต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ